ไปติดตามอีกประเด็นหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมคลิปเสียง 4 คลิปก่อนหน้านี้ ที่มีการอ้างว่าเป็นคลิปเสียงของคุณลุงท่านหนึ่งคุณผู้ชมครับ ที่เปิดโดยคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์นะครับ แห่งเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะฮะแล้วล่าสุดเมื่อเช้านี้เปิดอีกคลิปหนึ่งแล้ว
ค่ะ
คลิปที่ 5 ก็อ้างว่าเป็นเสียงของลุงเช่นเดียวกัน แต่เป็นการพูดคุยเกี่ยวเรื่องของจ่ายเงินอะไรประมาณนี้ ฟังเลยฮะคุณผู้ชม
ผมไม่มีความจำเป็นจะต้องไปพูดอะไร แล้วผมก็ไม่ได้มีอะไรเลย
แล้วเงินมาจากไหน
เงินมาจากไหนก็ทีแรกนะเงินของผมเองผมว่าเฮ้ยเงินของผมเองนะทีนี้โอ้เขาเห็นว่าผมอะ จ่ายเงินบอกเฮ้ยพี่เอาตังค์มาจากไหนวะฮะแล้วพี่จ่ายแล้วเพื่ออะไรผมก็เปล่านะ คนเข้าใจเอ็นเว้ยนี่นะผมก็กล่าวว่า ก็เด็กคนไหนเขานั่นแล้วผมเคยเรียนนายเปยเปยเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่า ผมอาจจะ จ่ายเงินให้เด็กๆเป็นเดือนๆไม่งั้นนะ มันรู้สึกว่า มีปัญหา นะผมว่าเคยเรียนนายเปยๆว่าผมก็เลยคิดว่า อันนี้ความตั้งใจผมนะก่อนจะมาถึงว่าเงินมาจากไหนเนี่ยความตั้งใจผมก็คิดว่า ภายจากเดือนนี้ไปเนี่ย ผมจะเริ่มจ่ายสตังค์เด็ก นะแต่ก็ไม่ไปแย่งของใครไม่อะไรทั้งสิ้นผมก็คิดของผมอย่างนั้น เพราะนั้นมันก็เลยประจวบพอดีกับว่าวันนั้นเนี่ย นะ
อืม
ผมจ่ายตังค์พอดี
อืม
ก็พอดีก็แค่นั้นเอง
นี่เป็นคลิปล่าสุดนะฮะเป็นคลิปที่5นะฮะที่เป็นการพูดคุยกับคุณลุงท่านหนึ่งคุยกับชายอีกคนหนึ่งโดยคุณลุงพูดคุยกับชายท่านนี้ถามชายคู่สนทนาว่าเอาเงินมาจากไหน ขณะที่คู่สนทนาบอกว่าเงินเป็นเงินของผมเอง นะครับผมจ่ายเงินเลยถามว่าเอาตังค์มาจากไหนแล้วจ่ายเพื่ออะไร นะฮะผมเคยเรียนนายเปรยๆเอาไว้แล้วก่อนหน้านั้นใช่ไหมว่าอาจจะเอาเงินเนี่ยจ่ายให้เด็กๆเป็นเดือนๆไปไม่งั้นมันรู้สึกว่ามีปัญหาอะไรประมาณนี้ตามที่คุณผู้ชมได้ฟังอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับสรุปรวมเป็นอินโฟกราฟิกขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับคุณผู้ชม อ่ะตกลงเป็นเสียงใครเป็นเสียงลุงคนไหนยังไงอันนั้นก็ต้องไปตรวจสอบนะครับแต่ทางพรรคพลังประชารัฐก็ออกมายืนยันว่าไม่ใช่เสียงลุง
อืม
ลุงณที่นี้คือความหมายคือพลเอก ประวิตร วงษ์สุวรรณโดยคุณสามารถเองก็บอกว่าเป็น AI หรือเปล่า
อืม
คุณผู้ชมครับแต่คลิปล่าสุดนี้คือคลิปที่ 5 และยังมีคลิปอื่นๆอีกต่อไปหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆฮะ
ค่ะ
ที่พรรคพลังประชารัฐ ล่าสุดเขาไม่นิ่งเฉยนะคุณไพบูลย์ นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐว่าอย่างไรคุณจอย
เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ จะไปยื่นฟ้องดำเนินคดีกับนายดนัยเอกมหาสวัสดิ์ผู้จัดรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นี่แหละค่ะ รวมไปถึงรักษาการผู้อำนวยการใหญ่ และสถานีโทรทัศน์ช่อง 9 MCOT ต่อศาลอาญานะคะ ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา โดยประชาชนทั่วไปเข้าใจว่าเป็นเสียงของตนทำให้ตนเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชัง และคลิปดังกล่าวมีที่มาที่ไปไม่ชอบด้วยกฎหมาย รวมทั้งจะมีการยื่นฟ้องต่อศาลแพ่งเรียกค่าเสียหายอีก 50 ล้านบาทด้วย แล้วนอกจากนั้นนะคะจะมีการไปยื่นคำร้องกับกสทช.บอกว่าเดี๋ยวจะไปวันจันทร์ที่ 16 นี้แหละ ให้กสทช.เนี่ยตรวจสอบการกระทำที่เผยแพร่คลิปเสียงที่มีที่มาที่ไปแบบไม่ชอบด้วยกฎหมายขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน เพื่อให้กสทช.เนี่ยมีคำสั่งให้สถานีโทรทัศน์ช่อง 9 MCOT ระงับการออกอากาศรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ตามมาตรา 37 แห่งพระราชบัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ต่อไปด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเป็นสิทธิ์ของคุณไพบูลย์ที่จะรักษาปกป้องสิทธิของตัวเองถูกต้องไหมฮะที่ศาลอาญาแต่ที่กกต.ว่ายังไง
ทางด้านคุณพร้อมพงศ์ นพฤทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะยื่นคำร้องต่อกกต.ค่ะขอให้เอาผิดพลเอก ประวิตร วงษ์สุวรรณกรณีแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการกระทรวงมหาดไทยเพื่อหวังหาผลประโยชน์ดึงงบประมาณซึ่งขัดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 46 วรรค 2 และเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงที่เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญจึงขอให้เสนอเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญเพื่อถอดถอนและเพิกถอนสิทธิทางการเมืองรวมถึงสั่งยุบพรรคพลังประชารัฐเนื่องจากกรณีมีการเผยแพร่คลิปเสียงทางรายการทีวีคุณพร้อมพงษ์บอกว่าคลิปที่ 3 ซึ่งเป็นเสียงระหว่างพลเอกประวิตรกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นใบเสร็จสำคัญที่กกต.และหน่วยงานต่างๆเอาผิดได้แค่คลิปนี้ก็จบแล้วพูดง่ายๆว่ามันจบแล้วครับลุงนอกจากนี้คลิปแรกที่ระบุเรื่องเงินซึ่งเรื่องนี้ไม่จบแค่นี้จันทร์ที่ 16 กันยายนนี้ 10 โมงเช้าคุณพร้อมพงษ์บอกว่าจะนำหลักฐานไปยื่นต่อปปง.เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินของพลเอกประวิตรและบุคคลที่ปรากฏในคลิปทั้งหมดตั้งแต่ปี 2558 จนถึงปัจจุบันค่ะนอกจากนี้เตรียมยื่นต่ออธิบดีกรมสรรพากรเพื่อตรวจสอบทางภาษีจึงขอเรียกร้องไปยังพลเอกประวิตรที่เป็นชายชาติทหารแสดงความเป็นลูกผู้ชายออกมายอมรับว่าคลิปเสียงที่ออกมาเป็นเสียงของตัวเองจริงหรือไม่อย่าใช้คนมาปกป้องตัวเองด้วยการเอาสีข้างเข้าถูจึงขอร้องเรียนพลเอกประวิตร 3 เรื่อง 1. ขอให้พลเอกประวิตรออกมายอมรับและขอโทษประชาชนซึ่งคนไทยพร้อมให้อภัย 2. ขอให้ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและสส 3. ขอให้ลงจากหลังเสืออย่างสง่างามหมดเวลาของลุงแล้วพักผ่อนเถอะเชื่อว่าถ้าทำได้สังคมจะให้อภัยก่อนที่ความรับผิดชอบทางกฎหมายจะตามมาเพราะงานนี้ถูกเพิกถอนสิทธิและตายยกพรรคถ้าถูกยุบพรรคและสุดท้าย ติดคุกจำคุกตลอดชีวิตค่ะ
ไง ตามต่อนะเรื่องนี้เพราะว่าวันจันทร์นี้ทั้งเด็ดพี่ก็จะไปร้องนะคะแล้วก็ทางด้านของคุณไพบูลย์ก็จะไปร้องเหมือนกันแยกสายกันไปว่าอย่างนั้นนะคะ
ต้องตามครับ ฮะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ